นี่เดือนอะไรแล้ววะ
กระดากระดา
กรกฎาเดือนเจ็ดแล้วดิ
เออผ่านมาครึ่งปีแล้ว
ปุ๊บปั๊บก็จะสิ้นปีละไวมากยังสร้างตัวไม่ถึงไหนเลยวะอิจฉาคนอื่นเนาะบางคนเจริญก้าวหน้าด้านความรักเติบโตด้านครอบครัวเติบโตด้านการงาน
แล้วเองอะเติบโตด้านไหน
ด้านข้าง ขยายเอาขยายเอาข้าว่าเป็นเพราะวันก่อนแน่ๆข้าไปขอพรที่ศาลตรงต้นโพมา
เกี่ยวอะไรวะ
ก็ข้าขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้ผมเจริญเจริญนะครับแต่ท่านน่าจะเข้าใจผิด
เข้าใจผิดยังไง
ก็ข้าขอให้เจริญในหน้าที่การงานแต่ท่านน่าจะให้เจริญอย่างอื่น
ให้เจริญอะไรวะ
เจริญอาหาร ไหว้เสร็จหิวตลอดเลยกินเอากินเอา
ไปโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะงั้น
มันแปลกไงอย่างคนอื่นเนี่ยเขาหาเช้ากินค่ำใช่ไหม
เออแล้วเองอะ
หาปุ๊บกินปั๊บเนี่ยสภาพเลยเป็นเงี้ย ยายล่ะเป็นไงมั่ง
เออพอๆกันผ่านไปครึ่งปีเงินเก็บไม่มีแถมหนี้เยอะกว่าเดิม ยังมีหมาอีกตัวเนี่ย
แย่เลยเนาะยาย
อืมแต่ไม่ต้องคิดมากหรอกอย่างน้อยก็ถือว่าเรายังเป็นคนส่วนใหญ่นะ
เป็นคนส่วนใหญ่
เออผลสำรวจเขาบอกว่าปีนี้คนไทยถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าชีวิตแย่ลงข้าวของก็แพงขึ้นประหยัดเท่าไหร่ก็ใช้ไม่พอเนี่ยพวกเราจะอยู่กลุ่มนี้แหละ
ถ้าอยากมีเงินเก็บผมมีวิธีนะยายปีหนึ่งยายจะเก็บเงินได้เป็นแสนเลยแหละ
จริงเหรอยังไงวะบอกบุญหน่อยดิอย่างน้อยก็ได้ค่าอาหารในเจ้ากาแฟนี่นะเนี่ยกว่าจะผ่านไปได้แต่ละเดือนยากเย็นเหลือเกิน
ง่ายๆเลยยายสมมุติว่าถ้าเรามีเงินเดือนหมื่นสองยายก็หักออมไปเลยหมื่นหนึ่งปีหนึ่งยายก็มีเงินเก็บเป็นก้อนแล้วอย่างน้อยๆก็แสนสองอ่ะ
เฮ้ยหักออมเยอะขนาดนั้นเอ็งจะกินจะนอนยังไงวะ
กินข้าววัดอาบน้ำปั๊มนอนใต้สะพานลอย เนี่ยถ้าเรารู้จักวางแผนชีวิตใครก็มีเงินเก็บได้
โอ้ถ้าจะลำบากขนาดนั้นน่าจะตุยก่อนได้ใช้เงินเก็บ
เอ้าถ้าอยากมีก็ต้องอดทนสิยายจะได้ประสบความสำเร็จ
เออใครจะประสบอะไรก็ประสบไปก่อนเลยทางนี้ประสบปัญหาอยู่ใช้จ่ายลำบากลำบากเงินเดือนเหมือนเงินทอนทอนไปทอนมาจะหมดตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนี่พวกเองก็ขยันขยันล่ะอย่าไปตึงหรือหย่อนเกินไปเอาพอดีพอดีสู้ชีวิตกันไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่อย่าเออระเหยสู้ๆคำโบราณเขาว่าขยันวันนี้ลำบากวันนี้
พรุ่งนี้ก็ลำบาก
ใช่แต่ถ้าเราขี้เกียจวันนี้ก็สบายวันนี้เลย
เออเอาที่พวกเองสบายใจ นอกกาแฟเนาะ